สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้เองครับก็อยู่กับรายการจับเข่าคุยของแฟนมวยอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้ครับแอดมินก็ถือว่าจะหยิบยื่นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับความวุ่นวายในรุ่นเฟเธอร์เวทในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ ซึ่งในกติกานี้ครับเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าใครคือราชานั่นก็คือเจ้าชิงกิตอาราซอฟครับเรียกได้ว่าคนเดียวครับถือ 2 เข็มขัดเลยครับเรียกได้ว่าเป็นดีกรีแชมป์และก็แชมป์เฉพาะกาลในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นนี้ครับก็ถือว่าณตอนนี้ครับเจ้าชิงกิตอาราซอฟปอนต่อปอนในการจัดอันดับโลกครับเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกครับซึ่งในวันนี้ครับแอดมินจะพาทุกท่านไปฟังเสียงของแฟนมวยครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในไฟต์ต่อไปครับว่าจะให้ซุปเปอร์บอนหรือเจ้าตะวันฉายครับในการขึ้นไปชิงเข็มขัดกับเจ้าบัลลังก์อย่างชิงกิตอาราซอฟในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี้ครับซึ่งก็เรียกได้ว่าครับให้เท้าความหลังสักนิดนึงครับสำหรับตะวันฉายกับทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับในไฟต์ก่อนก็ถือว่าเพิ่งซัดกันมาแบบมันเหลือเกินครับซึ่งเป็นการโชว์ศิลปะมวยไทยในรุ่นใหญ่ๆแบบนี้รุ่นเฟเธอร์เวทให้ชาวต่างชาติได้เห็นครับว่า IQ การเตะการชกการต่อยหมัดเท้าเข่าศอกครับซึ่งในเรื่องของการออกอาวุธในไฟต์นั้นครับทำให้เห็นแล้วครับว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของแต่ละคนครับเรียกได้ว่าครับไฟต์นั้นครับกองเชียร์แต่ละฝ่ายครับโอ้โหลุ้นเหลือเกินครับไอ้ลูกก้านคอครับขึ้นแต่ละทีนี่มีเสียวทั้งสองฝ่ายเลยครับแต่ก็ด้วยความสดของเจ้าตะวันฉายครับสุดท้ายก็เบียดชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินขึ้นเป็น the best of the best ในกติกามวยไทยณปัจจุบันนี้ครับซึ่งหลังจากไฟต์นั้นมาครับทางด้านตะวันฉายเองก็ปักธงครับเป้าหมายของชีวิตตัวเองใหม่ครับเนื่องจากมวยไทยเนี่ยหมดความท้าทายและซึ่งความท้าทายต่อไปนั้นก็คือกติกาคิกบ็อกซิ่งครับซึ่งมีชิงกิตอาราซอฟรออยู่ครับส่วนทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับในการอยาก rematch ครับอยากจะเต็มทนอยู่แล้วครับอยากจะ rematch กับทางด้านชิงกิตอาราซอฟเต็มทีครับเนื่องจากไฟต์ที่เจอกับชิงกิตแล้วก็โดนกระชากเข็มขัดไปแบบน่าเสียดายเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ตั้งตัวจริงๆครับสำหรับซุปเปอร์บอนในไฟต์นั้นครับซึ่งในวันนี้เองครับประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คือถ้าเกิดว่าชิงกิตอาราซอฟครับมีการจัดไฟต์ให้ป้องกันแชมป์ครับก็เกิดการตั้งคำถามกันขึ้นของแฟนมวยครับว่าซุปเปอร์บอนหรือทางด้านตะวันฉายเหมาะสมกว่าในการขึ้นชิงแชมป์กับชิงกิตอาราซอฟในกติกาคิกบ็อกซิ่งณตอนนี้ครับมาว่าวหลายก็ยายห่างครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นแฟนมวยพร้อมๆกันเลยครับมาในคอมเมนต์แรกเลยครับบอกว่าซุปเปอร์บอนควรได้รับการเลือกให้ rematch กับชิงกิตค่ะคาใจ FC ค่ะบอสชาตรีจัดให้ด้วยนะคะส่วนใครจะแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาและความสามารถของแต่ละคนสู้ๆค่ะ ท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายมีสิทธิ์สูงมากครับ ส่วนซุปเปอร์บอนต้องปรับฝีมือให้มากกว่านี้ก่อนครับ ถึงจะโอเคครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์บอนครับ เจอกันอีกน่าจะไม่ยากสำหรับซุปเปอร์บอนครับ สมควรให้ได้เจอกับชิงกิตที่สุดแล้วครับ ผมว่าซุปเปอร์บอนน่าจะแก้มือสำเร็จครับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายเหมาะสมที่สุดณตอนนี้ครับ เป็นซุปเปอร์บอนน่าจะหนังม้วนเดิมครับ จะแพ้น็อกหรือคะแนนเท่านั้นเองครับ ถ้าเจอชิงกิตครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์บอนครับ ชิงเตะก่อนถีบก่อน ต้องออกอาวุธไวขึ้นครับ ชิงกิตเจอก็ร่วงได้ครับ ต้องขยันเตะขยันถีบครับ มีโอกาสชนะครับซุปเปอร์บอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าตะวันฉายอยากอยู่นานๆครับ อย่าปะทะชิงกิตเด็ดขาดครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตามความเห็นของผมนะครับ ชั่วโมงนี้ตะวันฉายน่าจะดีกว่า ชกไปเรื่อยๆ ถีบขวาแรงๆ เตะซ้ายแรงๆ คู่ต่อสู้ได้ใช้หมัดไม่ถนัด ไม่ต้องหวังน็อกครับ ถ้ามีโอกาสก็โอเคครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายมีโอกาสสูงครับ ชกแบบที่ชกกับซุปเปอร์บอนนั่นแหละครับ เข้าไม่ติดเลยครับ ชกวันนั้นเหมือนชกคิกบ็อกซิ่ง เตะถีบ เตะถีบ ชนะได้ครับตะวันฉายไม่กลัวมวยหมัดครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายครับ ได้สดอาวุธหนัก ร่างกายฟิตมันสมองแก้ทางมวย เป็นเลิศยืนระยะได้ดี ส่วนซุปเปอร์บอนได้กระดูกและประสบการณ์ อาวุธครบ โดนเสียดสีแรงปะทะ ยืนไม่ดีแรงตก ตะวันฉายมีโอกาสเข้าวินสูงครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ครับ ยังมองว่าซุปเปอร์บอนดีกว่าครับ แต่ทว่าความที่ชิงกิตเป็นพวกต่อยไวและเตะไว เดินไปทั่วเวทีไม่นิ่ง เกรงว่าซุปเปอร์บอนจะโดนสะสมเข้าอีก ถ้าชกคราวนี้ต้องเตรียมแผนดีๆ เร่งความเร็วตัวเอง นอกจากมีลูกก้านคอแล้ว ต้องเน้นขาด้วยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าสมควรจับตะวันฉายไปเลยครับ ตะวันฉายหนุ่มและก็สดกว่าซุปเปอร์บอนครับ น่าจะคว้าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งได้อีกเส้นหนึ่งแน่ๆเลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่านาทีนี้ก็จำเป็นต้องส่งตะวันฉายขึ้นไปขัดตาทัพแล้วครับ เพราะซุปเปอร์บอนเจอมวยหมัดมักจะไปไม่ลา มาไม่ไหวร่างกายอ่อนปวกเปียก ที่จะพอทนได้บ้างก็มีแต่ตะวันฉายที่สดและก็ความเร็วในการออกอาวุธครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์บอนมีแต่เตะก้านคอครับที่หวังได้เตะแม่นมากครับ ส่วนตัวอื่นไม่หนักพอที่จะหยุดชิงกิต อาวุธอย่างอื่นครบ แต่เอาชิงกิตไม่ลง ปลายๆสู้แรงบดแรงเบียดไม่ไหว ไม่ได้เตะ เตะไม่ได้แพ้ครับ ส่วนตะวันฉายมีโอกาสมากกว่าครับ เพราะเตะหนัก โดยเฉพาะเตะท่อนแขน เตะตัดล่าง เผลอๆขึ้นก้านคอได้ด้วยครับ ลูกถีบแรงๆ ได้ใช้แน่ครับ ดักแทงแรงๆ ก็ทำได้ดี ต้องระวังหมัด ถ้าชิงกิชเข้าไม่ถึง ต่อยไม่ได้ก็เรียบร้อยครับ ขออย่างเดียวอย่าหมดอย่าแผ่วก็พอครับตะวันฉาย ท่านต่อมาครับบอกว่าเขาจะอยู่ให้เราถีบเหรอครับ ชิงกิชไวเหมือนลิง ดูมารัตชกกับเขาสิ เข้าถึงไหม เขาเก่งคิกบ็อกซิ่ง ไม่ยอมเสี่ยงในกติกาอื่น เราเองกระเสือกกระสนอยากไปเจอกับเขาครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าทั้งตะวันฉายและซุปเปอร์บอนมีความเด่นคนละอย่างกันครับซุปเปอร์บอนความเก๋าลูกเตะก้านคอเก่ง และกระดูกได้ แต่ถ้าชิงกับชิงกิชเข้าวงในอาจจะโดนหมัดร่วงได้ ส่วนตะวันฉายกระดูกเป็นรอง แต่มีลูกถีบเก่งทำลายจังหวะคู่ชกได้ดี และมีความสดความอึดสูง แต่ถ้ามองจากส่วนตัวกับกติกาที่ชกนี่ซึ่งชิงกิชเขาเก่งอยู่แล้ว ผมว่าทั้งตะวันฉายและซุปเปอร์บอนยังสู้เขาไม่ได้ครับ แต่ถ้าชกจริงๆ เชียร์คนไทยครับงานนี้ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์บอนมีประสบการณ์แล้ว คราวนี้คงไม่พลาดอีกครับ ตะวันฉายได้สดมวยแบบชิงกิชตะวันฉายเตะล่อเป้าแน่ครับ ทั้งสองคนใครชกก่อนชนะก่อนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าตะวันฉายครับ สดกว่าเร็วกว่า IQ ดีกว่า ถีบหนัก เตะหนัก โดยเฉพาะลูกถีบหน้าน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดี เพราะชิงกิชเป็นมวยเดินที่ออกหมัดกว้างมาก เปิดท้อง เปิดหน้าโล่งทุกครั้งซ้อมถีบท้อง ถีบหน้าขอแบบเน้นๆ ขยันขยันเดิน เข่าถีบสวน อย่าถีบแล้วถอย เข่าวินแน่นอนครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งก็ได้ครับผม ท่านต่อมาครับบอกว่าอยากให้ซุปเปอร์บอนพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับ ตะวันฉายหาเก็บกินไฟต์ละ 10 ล้านกับคนอื่นในแบบมวยไทยก่อนครับ สัก 3-4 ไฟต์เงินทองต้องมาก่อน 10 ล้านต่อไฟต์เลยนะครับตะวันฉาย ท่านต่อมาครับบอกว่าจริงๆ ต้องให้ซุปเปอร์บอนแก้มือก่อนครับ แต่ทาง ONE น่าจะดูเรตติ้งอีกทีครับ ว่าคนทั่วโลกอยากจะดูคู่ไหน ระหว่างซุปเปอร์บอนเจอชิงกิชตะวันฉายเจอชิงกิชทาง ONE น่าจะไม่มีสัญญาลงนามเหมือนมวยโลก ที่ถ้าแชมป์แพ้เสียแชมป์แล้วมีสิทธิ์แก้มือ มวย ONE ถ้าต่อยแล้วสนุกคนดูทั่วโลกชอบ ก็มีแก้มือเหมือนคู่รถถังชิงแชมป์กับแฮกเกอร์ตี้ แต่ชนะคะแนนแบบสูสี เลยมีการแก้มือให้รถถังป้องกันแชมป์อีกที ผลว่ารถถังชนะน็อกครับ ส่วนซุปเปอร์บอนเสียแชมป์แพ้น็อกยก 2 เลยดูว่าซุปเปอร์บอนแพ้ง่ายไปหรือเปล่า เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ ทั่วโลกมองว่าซุปเปอร์บอนสู้ไม่ได้จริงหรือ ก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนมวยครับ อ่านไปด้วยก็ได้ความรู้ไปด้วยครับ หลายๆ คนเองฟังไปด้วยก็ได้ความรู้ไปด้วยครับ ก็ถือว่าความคิดเห็นของแฟนมวยของเราเนี่ยครับถือว่ามีคุณค่าจริงๆครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆครับสำหรับไฟต์ของชิงกิตในไฟต์หน้าครับ มีแน่นอนในการป้องกันแชมป์ครับ ก็ถือว่าต้องรอดูว่าจะเป็นตะวันฉายหรือซุปเปอร์บอนครับ ซึ่งณตอนนี้คู่ควรที่สุดในการเจอกับชิงกิตแล้วครับ ซึ่งแอดมินก็มองนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายหรือซุปเปอร์บอนครับ ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้ชมแน่นอนครับ บอกได้คำเดียวเลยว่ามันระเบิดแน่นอนครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในประเด็นหน้าแอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ